คนจีนเขาบ่ให้มันโทรศัพท์เด้อ
น้องเหรอ
เดี๋ยวให้ลุงเสถืก ให้ลุงเสถืกเลขก่อน ลุงเสสิเปิดแอร์คือกันน่ะ
แอร์เพิ่นสีหยังลุงเสนะ ถามเพิ่นเบิ่ง
สีขาว
ถามเพิ่นเบิ่ง บ่ได้ให้ตอบ ให้ถามลุงเส
ลุงเส แอร์ลุงเสสีหยัง
ลุงเสบ่มีแอร์
ลุงเสบ่มีแอร์
สีเย็น
ลุงเสบ่กล้าเปิดแอร์ ลุงเสอยู่ผู้เดียวย้านหนาว
เอ้า ลุงเสสิลุงเสมีแอร์อยู่
อันแล้วเปิดแอร์ก็บ่ได้ ลุงเสย้านมันหนาว เออ ลุงเสสายโสด อยู่ผู้เดียวมันหนาว
สายโสดเป็นแนวไหน
อืม
สายโสดแบบไหน ไม่ต้องเปิดแอร์ ให้เขานอนผู้เดียว เขาก็นอนผู้เดียวได้
เออ ก็ลุงเสอยู่ผู้เดียวบ่ได้ มันหนาว
แม่น
ไอ้หลายอยู่ไหนวะคนเดียว
เออ
อันนั้นถ้าเปิดแอร์นอนเขาอยู่ เขานอนเปิดแอร์ คนอยู่คนเดียวเปิดแอร์อยู่หลังก็บ่หนาว
เอา
คนเดียวได้อยู่
ตายแล้ว
เก่งเก่งเว้ย
ไอ้พ่อแม่พี่ง่ายเขาก็อยู่คนเดียวได้
ลุงเสคืออยู่คนเดียวบ่ได้เสีย ลุงเสคือหนาวเสีย
เอ้ย แล้วลุงเสอยู่บ่ได้บ่
บ่ ลุงเสอยู่ผู้เดียวบ่ได้ ลุงเสเปิดแอร์แล้วมันหนาว
ไปหนาว
บอกลุงเสหาผู้สาว
บ่ บ่เศร้ามักเรา
ว่าเมียไปให้ปุ๋ยเลย